ดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะน้องแกรนมาอยู่ที่ตั้งไข่เนอสเซอรี่ กี่ตั้งแต่กี่เดือนนะคะ
อ๋อ น้องแกรนนะคะ มาอยู่ตั้งไข่ตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนนะคะ
อ๋อ
ที่คุณแม่เอามา
ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่เลือกตั้งไข่เนอสเซอรี่อะคะเพราะว่าย่านนี้ก็เนอสเซอรี่เยอะมาก
อ๋อ ก็ อ่าน้องแกรนเนี่ยตอนแรกจะมีคุณยายดูอยู่นะคะ แต่ทีนี้คุณยายก็อ่าไม่ได้ช่วยเลี้ยงแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มหาเนอร์เซอรี่ที่แบบว่าใกล้ๆบ้านใกล้ที่ทำงานจะได้ส่งได้ง่ายๆนะคะ ก็หาข้อมูลพวกแบบ อ่า search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็มีเอ่อมีเพื่อนของคุณพ่ออะค่ะแนะนำที่นี่เพราะว่าเคยมีลูกมาฝากที่นี่บอกว่าเฮ้ยที่นี่โอเคนะเขาดูแลดีมากอะไรเงี้ยลูกเขาแบบโอเคเลยก็เลยอ่ะลองเข้ามาดูก็พาน้องแกรนเข้ามาด้วยค่ะวันแรกวันแรกที่เข้ามา รู้สึกน้องแกรนจะไม่อยากกลับบ้าน <laughs> เหมือนว่าเล่นกับคุณครูแล้วก็เล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออลูกเขาชอบที่นี่แล้วคุณแม่ดู อ่าดูสิ่งแวดล้อมดูอะไรเงี้ยคุณแม่โอเคคุณแม่ก็ชอบมากก็เลยตัดสินใจเลือกที่ตั้งไข่เลยอะค่ะอ่าฮะ
แล้วน้องแกรนอยู่นี่
อือฮึ
เกือบตอนนี้ก็สามขวบ
สามขวบสามเดือนค่ะ
อยู่นานมาก
ใช่
โอ้ตั้งแต่สิบเอ็ดเดือน่
ค่ะ ใช
ค่ะแล้วน้องแกรนมีพัฒนาการยังไงบ้างคะคุณแม่
ค่ะ อืม น้องแกรนต้องยอมรับว่าอยู่ที่เนอร์เซอรี่อะ มากกว่าอยู่ที่บ้านอีก <laughs> เพราะว่าอยู่ที่นี่ห้าวันเลยอยู่ที่บ้านก็แค่เสาร์อาทิตย์ อ่าพัฒนาการอยู่ที่นี่ก็ อ่ามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอะค่ะอย่างอ่าเอาเขาไปหาคุณหมอดูพัฒนาการดูอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอจะบอกว่าน้องแกรนเนี่ยมีพัฒนาการแบบเกินวัยอะค่ะก้าวกระโดดก็ได้คุณครูที่นี่ช่วยช่วยสอน คือในหลายๆเรื่องค่ะทุกอย่างเลยทั้งแบบอ่า เอ่อสอนแบบเหมือนสอน สอนหนังสือสอนเรื่องอ่าให้รู้จักกิจวัตรประจำวันว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องแกรนเขาจะแบบจะรู้จะจะรู้หมดแทบทุกอย่างตั้งแต่กินข้าวได้เองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าพัฒนาการดีมากเลยที่คุณแม่ประทับใจ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เขาไปสอบ
อ่า
test ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะคุณแม่
อ๋อตอน test ที่โรงเรียนเนี่ยเอ่อเข้าไปเนี่ยก็คือเดินไปกับคุณครูอย่างมั่นใจเลย
ไม่มีร้องไห้ด้วย
<laughs> ไม่มีร้องไห้ไม่มีอะไร
คนอื่นร้องไห้กันทั้งโรงเรียน
โอ้ร้องกันละงมเลยค่ะก็ก็เข้าไปก็สักแป๊บก็เดินมาพร้อมกับเอ่อของเล่นของขวัญลูกโป่งที่คุณครูให้มาค่ะเอ่อก็โอเคก็สอบผ่านไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ ตอนไปเรียนปรับพื้นฐานนะคะคุณครูประจำชั้นก็ชมว่า น้องแกรนช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างหมดเลยก็คือคุณครูไม่ต้องแบบ ไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรก็คือแค่บอกว่าเออทานข้าวหรืออะไรพวกนี้เข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้คือก็คือทำได้เองหมดเลยอะค่ะอันนี้แบบโอเคมากเลยที่ได้จากเนอร์เซอรี่อะนะคะอือฮะที่ช่วยสอน
ค่ะก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะที่ไว้ใจให้เราดูแล
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นานมาก
นานมากก็
ประมาณสามปีเกือบ
ใช่
สามปีกว่าสามปีด้วย
สามปีกว่า ก็ถ้ามีอีกคนนึงก็จะเอามาฝากที่นี่
อ่ะรีบมีเลย <laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ถ้ามีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ